อุ้ยเบาๆดิใจเย็นดิโอ้ยแล้วก็หลุด
หมักเบ็ดด้วยเล็กด้วยนะนี่
โอ้ ใหญ่กันใหญ่เลยยี่
โอ้ใหญ่อยู่นะนี่โอ
โอ้ย3 โล้โอ้ยสี่ไหมเนี่ย3
อ้วนพ่องเลยเว้ย
หรือ 4
อ้วนตุ้ยเลยฮะ
ว้าวว้าวมันโอ้สวยมากเลยโอ้ยมันเล่นกับมันบ้างดิ โอ้
ฟึบ
ยเย็ดแม่ง4 โลเนี่ย
อย่างใหญ่
โอ้
3ขึ้นอยู่เนี่ยไม่ใช่5 7เลยล่ะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยไม่ถึงหรอก
ถึงไหม
ประมาณ 3 โล
4
3
3 โอ้ย4 โล
4 โลเนี่ย
4 โล
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับน้าแทน Fishing อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพามาตกปลานะครับ ที่บ่อ Fishing บางแสน ฟิชชิ่งแคมป์นะครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ มากับหัวหน้าทองพูนกับหัวหน้าวิชิตเหมือนเดิมนะครับนี่ กำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ ข้างๆนะครับ ก็วันนี้มาถึงหมายก็9 โมงนะครับ เกือบจะ10 โมงนะครับ พอวันนี้ บรรยากาศดีครับผม ลมเย็นสบายเลยนะครับ ไปครับนะเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ วันนี้มาตามล่ารถถังนะครับ ไปครับรับชมผลงานได้เลยครับผม ไปครับหัวหน้าวิชิตจะลงนะครับ ตีลงนะครับ เหยื่อเราจะตีไปไกลแค่ไหนนะครับ ดูวันนี้นะครับ ดูหัวหน้าวิชิตนะครับ จะโยนลงไปนะครับ ประมาณนี้เกือบทุกคันนะครับ ที่ตีลงไปนะครับ ตุ้มนะครับ ประมาณนี้ครับผมไม่ไกลนะครับ ประมาณ50 เมตรนะครับ คันไหนพี่ เบสเฮ้ยเบสเอาแล้วเว้ย ทำไมไม่ดึงเลย ปลาตัวแรกพี่เอ้ยผมได้ตัวแรก <laughs> ปลาหมอตะกับครับผม แต้มแรกครับหมอตะกับ ได้ลงกระชังแล้วแหละนะครับสำเร็จครับผมที่หนึ่งนะครับคนแรก หมอตะกับครับผม
ขนาดจะกลับยังดึงคันโค้งขนาดนี้
บำรุงขนมันนั่นเนี่ยอาหารปลา
ไปแล้วครับ
ปลาอันหนึ่งครับ
ไปพี่เอาเบ็ดก่อนเลย
โอ้ย
ได้บ่หรือเขาต่อ
เอาพอไปแล้วมั้ง นะ เอาต่อไหม
น่าจะได้อยู่นะผมว่านี่
เป็นใครกันล่ะ
ไปผมไปนั่งอยู่นู่นไม่รู้เรื่อง
<laughs> ดีนะได้ยินเสียง
ดีนะน้องมันได้ยินไม่งั้นหมดหลอด
น่าจะไซส์ใหญ่อยู่แหละผมว่าเนี่ย
2 โลแล้ว
น่าจะได้อยู่ตัวนี้ เอาละครับน้าข้างๆ
โอ้ไม่ใหญ่ มาเร็วๆ
เอาละโอ้ใหญ่อยู่นะนี่ โอ้โห น้ำขึ้นเลยครับ
อุ้ยเบาๆดิใจเย็นดิ โอ้ยแล้วก็หลุด
หมักเบ็ดด้วยเล็กด้วยนะนี่
โอ้ ใหญ่กันใหญ่เลย
โอ้ใหญ่อยู่นะนี่โอ
โอ้ย3 โล้โอ้ยสี่ไหมเนี่ย3
อ้วนพงเลยเว้ย
หรือ 4
อ้วนตุ้ยเลยฮะ
เบาเบายังโอ้ยสวยมากเลยโอ้ยมันเล่นกับมันบ้างดิ โอ้
ฟึบ
ยเย็ดแม่ง4 โลมั้งเนี่ย
โอ้โห
ยังใหญ่
โอ้
3ขึ้นอยู่เนี่ยไม่ใช่5 7เลยล่ะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยไม่ถึงหรอก
ถึงไหม
ประมาณ 3 โล
4
3
3 โอ้ย4 โล
4 โลเนี่ย
4 โล
โอ้ย
สุดยอดครับผม
รอดตาย
รอดตาย
เอาละวะ
มีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว
นั่นแล้ว เสียงดังได้แล้ว
มีแต้มแล้ว มีแต้มแล้ว
สมกับที่มาเฝ้าแต่เช้าใช่ไหม
วันก็คืนหนึ่งแล้ว
คืนหนึ่งแล้ว
โอ้คืนหนึ่งแล้วเหรอ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้อันนี้นะ
เช้าโดนลากไปแป๊บ
ยังไม่ได้บันทึกให้ ดูครับแมวเก่งนะ แมว กินปลาแล้วครับ อันนี้เป็นแมวธรรมชาติครับผม เป็นแมวจรนะ มาอยู่นี่ก็กินแบบนี้แหละครับ วิถีชีวิตของเขานะครับ อย่าดราม่าเด้อ ลมแรงนะครับ ไปแล้ว วีดตาม <laughs> แล้วพี่วิชิตจะโยนลงไปแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากช่วยกดจอกดใจให้กันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันโอ้ย มาบ่อนี้ไม่มีผิดหวังครับผมเอาแล้วครับ หัวหน้าวิชิตได้ที่แล้วครับผม <laughs> หัวหน้าทองพูนก็ได้ที่แล้วขี่ไม้โยกเล่นแล้วหนุน <laughs> ของแท้ครับผม โอ้โหทีมงานเราแต่ละคนนะครับ นอนเฝ้าแล้วนะครับ โอ้ ทุ่นปลาจีนไหมครับนี่
เอาต่อยละ
เข้า
โอ้ย
เป็น
ใจเย็นใจเย็น
ผมปลาอะไรเข้าต่อ ทุ่นเนี้ยนะหนักทุ่นเนี้ยเข้าต่ออยู่
เข้าได้ก็ต้องออกได้
ใช่ใช่เข้าได้ต้องออกได้เอ้า
อัพ
โอ้ย
ต่อ
โอ้โหตอย
ร้อยอย่างนี้เรียบร้อย ไม่ทันตัดเลย
ตัวนี้ทุ่นไหมครับนี่นะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อตะกร้อเหรอ ยังไม่รุดยังไม่รุด
ดึงอยู่ไงน่ะ
ใช่ใช่ยังดึงอยู่ครับ
แจ็คไปไหนล่ะ ตัวเดียวกันไง
ปลายังอยู่เลย
เข้าต่อ
เออไม่รู้ของใครโดนแล้วทีเนี้ย น่าจะของแกแล้วมั้งหนุนโดน อ่ะพี่ลองปล่อยก่อนก็ได้
ไม่เกี่ยวเลย โดนเขารู้ว่าปลาเข้าบังคับกันอยู่
เปล่าเขาเก็บคันนึกว่าปลากิน
เยอะกันใหญ่เลยเว้ย ตายแล้ว คนต่างเยอะเอาเยอะกันไป
ไปครับดูของน้าข้างๆโดนแล้วนะครับ ของเราไม่โดนนะยังไม่โดนเลยของเรา ฟ้าบโอ้โหหมอตะกับ ใช้สวยเลย
เยอะ
ว้าว
ผมมีปลาไทยแมวหน่อยสิ
ปาไม่ได้ถ่ายแมวดีกว่า แมว มานี่เร็ว เนี่ยมันก็กวนนะ จอยแข็งแรงเบิดแล้วมิ่งแต่ขี้กระตึก มีอะไรหนู รู้อยู่ว่าเป็นแมวอ่ะ มาดูผลงานปลารวมเราวันนี้นะครับปลาที่ได้วันนี้โอ้โห
ประจานตัวเอง
ถือว่าไม่แห้วนะมีตัวอยู่นะครับ หมอตะกับตัวหนึ่งตั้งแต่เช้านะครับ ส่วนน้าข้างๆแกก็ได้ ยี่สกใหญ่ไปนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ ปล่อยให้เขาไปโต ไป ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็4 โมงนะครับ4 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็เดินทางกลับกับหัวหน้าทองพูนแล้วก็หัวหน้าวิชิตนะครับ โดยรวมวันนี้ปลาเรามาครั้งแรกนะครับ ได้ปลาหมอตะกรับไปตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับก็จะมาใหม่นะครับ
ยังมีโอกาสหน้า
แล้วก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับถ้าจะมาที่บ่อนี้นะครับ บังไม่ให้ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับงดเว้นนะครับ ก็สามารถค้างคืนได้นะครับ กางเต็นท์ค้างคืนได้นะครับส่วนเบ็ดก็ลง5 คันนะครับ150 บาทนะครับ ครับผมสำหรับน้าๆนะครับที่เข้ามารับชมช่องน้าแทน Fishing นะครับก็ช่วยกดถูกใจนะครับกดติดตามกดเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้าแทน Fishing ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย